สวัสดีครับ ผมเด็กชายภัคพลวิมูลวิมลรัตน์ครับ ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งครับ เลขที่สิบห้าครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์มีประโยชน์อะไรมากมายที่บางคนอาจจะไม่รู้ เช่น Google ถ้าเราไม่เข้าใจอะไร หรืออยากรู้อะไรเราสามารถ search Google ได้ หรือว่าเวลาเราเรียนและเราไม่เข้าใจเราก็ search Google ได้ และถ้าเราจะไปไหน เราที่เราไม่รู้ทางเราก็สามารถเข้าไปใน Google Map เพื่อหาสถานที่ที่เราอยากจะไปได้ครับ ที่เราจะไปและอีกอย่างโทรศัพท์ถ่ายรูป เวลาที่เราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เพื่อเก็บความทรงจำได้ครับ และเราก็สามารถ และเราก็มีไลน์ไว้พูดคุยกับเพื่อนๆได้ ถ้าเราคิดถึงคนที่คุยด้วยเราอยากเจอหน้าเราก็สามารถเปิดกล้องเพื่อคุยได้ครับ ได้และเวลาเหงา เราไม่มีอะไรเล่น เราก็สามารถเล่นเกมในมือถือได้ครับ แต่ถ้าเราเหงา เรายังไม่คลายเหงา เราก็สามารถเข้าไปในไลน์เพื่อหาเพื่อนพูดคุยหรือเล่นได้ครับ แล้วก็ถ้าเราจะสแกนโอนเงินหรือว่าอะไรต่างๆ เราก็สามารถโอนเงินให้คนอื่นได้เวลาเราขายของ และเวลาเราจะเรียนออนไลน์ เราก็สามารถเปิดโทรศัพท์แล้วครูก็จะส่งลิงก์มาให้เรียนครับ ขอบคุณครับ